สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะเมญ่าก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มลดริ้วรอยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่จะช่วยในเรื่องของ ทำให้เราเนี่ยชะลอความชรานะคะ เพราะว่าปัญหาของผิวหน้า ห้า จุดใหญ่ๆเลยนะคะ ก็คือริ้วรอยหน้าผากนะคะ ริ้วรอยรอบดวงตานะคะร่องแก้มนะคะ แล้วก็เหนียงนะคะ แล้วก็ หน้าหย่อนคล้อยนะคะ แล้วก็มีริ้วรอย แล้วก็ผิวหมองคล้ำนะคะ ปัญหาเหล่านี้เป็นอุปสรรคในความงามนะคะ เป็นการสกัดดาวรุ่งมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ เราจะต้องมีตัวช่วยนะคะ ออย่างตัวเมญ่าเนี่ยก็ ห้าสิบ บวกแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่อายุ ยี่สิบห้า ขึ้นไปนะคะ เขาบอกว่าพอ ยี่สิบห้า ขึ้นไปเนี่ย คือความสาวความสวยมันก็จะเริ่มลดลงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีการไปเติมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยอย่างดีที่สุดนะคะ เป็นการบำรุงนะคะ เพื่อให้ เราเนี่ย แก่ช้าลงนะคะ ให้เราแบบ มีความมั่นใจมากขึ้น ริ้วรอยลดลง หน้าตาเปล่งปลั่งสดใสนะคะ อย่างตัวเมญ่าเองนี่ก็ ห้าสิบสาม นะคะ จำเป็นมากเลยที่จะต้องใช้ตัวลดริ้วรอยนะคะ เนี่ยค่ะ บริเวณ ปกติจะมีเนี่ยริ้วรอยเยอะไปหมดนะคะ แต่ใช้ตัวนี้เนี่ยทำให้เราดูมีแต่คนทักว่า สี่สิบ กว่านะคะ <laughs> นะคะ ตัวนี้นะคะราคาขวดปกติคือขวดสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ ราคา ห้าร้อย บาทนะคะ เวลา ที่ลูกค้าสั่งนะคะ เราจะส่งเป็นกล่องแพ็กเกจจิ้งอย่างนี้นะคะให้นะคะ ก็จะมีบาร์โค้ดนะคะ แล้วก็มีชื่อที่อยู่นะคะ ที่จะส่งมีโลโก้ผู้หญิงปากแดงอยู่ข้างหน้านี่นะคะ แล้วก็มีโลโก้มะม่วงนะคะ แล้วก็ จะมีวิธีใช้นะคะ อยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ นี่นะคะ วิธีใช้กล่องใช้เป็นกล่องกระดาษนะคะ เพื่อที่จะ ประหยัดลดโลกร้อนนะคะ เพื่อทำให้ช่วยโลกนะคะ ตัวรองนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างนี้นะคะ เป็นขวดอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็จะมี กันกระแทกอีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มี ซีลพลาสติกอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่านะคะ แล้วก็บรรจุอยู่ในกล่องแบบนี้นะคะ เวลาทุกท่านรับของแล้วนะคะ แกะทุกอย่างออกนะคะ แล้วก็เปิดนะคะ เปิดฝาอย่างนี้นะคะ ใช้เสร็จแล้วก็ปิดนะคะ อย่างนี้ค่ะ เป็นฝาเกลียวนะคะ ไม่จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นนะคะ ใช้ไว้ในที่อุณหภูมิปกติได้เลยนะคะ วิธีใช้นะคะ ง่ายมากๆนะคะ อ่า หลักการง่ายๆ ตรงไหนมีปัญหาหยดตรงนั้นเลยค่ะ แต่ว่าเอา หลักสากลทั่วไปนะคะ ก็แตะนะคะ ห้าจุดหนึ่ง นะคะ สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อ่า แล้วก็เกลี่ยนะคะ เกลี่ยนะคะขึ้นอย่างนี้นะคะ เกลี่ยขึ้นอย่างนี้นะคะ อ่าถ้าบริเวณคอนะคะอ่าเป็นหกจุดนะคะ เอาคออีกนะคะอ่าหยดไปที่คอนะคะ แล้วก็ อ่าลูบขึ้นอย่างนี้นะคะ อ่ารอบดวงตานะคะให้อ่า ลากนะคะด้วยนิ้วนางนะคะ บางๆเบาๆนะคะ ลากขึ้นนะคะ เวลาหลักการนะคะของการทาครีมนะคะ ให้เราต่อสู้กับแรงโน้มถ่วงนะคะ อย่าลากลงนะคะ ให้ลากขึ้นอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะให้ทั่วใบหน้านะคะ แล้วก็คอเหนียงนะคะ เราก็จะได้ ผิวพรรณที่สดใสและใบหน้าที่แต่งตึงนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถโทรสั่งได้จากเบอร์ข้างล่างนี้นะคะ ในราคาเพียง ห้าร้อย บาท โปรโมชั่นตอนนี้นะคะก็คือเราจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ สนใจก็สั่งได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ